สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว บียาร์เรอัล ยุคที่ยิ่งใหญ่ภายใต้อูไน อาเมรีครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุน ลีกา แซด เก้าเก้าสอง ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาเพื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เรือดำน้ำสีเหลือง บียาร์เรอัล พวกเขาคือทีมกลางตารางโดยสมบูรณ์แบบครับในลาลีกา ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนักครับ ด้วยขนาดทีมของพวกเขา หากว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั้นถือว่าเป็นกำไร ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับพวกเขาตกชั้นไปเล่นลีกเซกุนด้าอยู่หนึ่งฤดูกาล ก่อนจะกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดของสเปนจนได้ครับ คนเราก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับ และบียาร์เรอัลลงสุดเพื่อจะกลับขึ้นมาผงาด เพราะว่าหลังจากนั้นครับ พวกเขาไม่ได้เข้าใกล้กันหนีตกชั้นอีกเลย คือแย่สุดคงเป็นฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า นะครับ ที่อยู่อันดับ สิบสี่ ก็เท่านั้น นอกนั้นก็จะวนอยู่ที่อันดับที่ สี่ ถึงอันดับที่ เจ็ด ครับ แถวๆนี้แหละ เรียกได้ว่าลุ้นแชมป์ก็ยากก็ขอเกาะไปเล่นบอลยุโรปสักหน่อยก็แล้วกันครับ จนกระทั่งพวกเขามาเจอกับชายที่ช่ำชองในการเล่นบอลถ้วยอย่างอูไน อาเมรี ย้อนความก่อนครับว่าอูไน อาเมรีเนี่ยเป็นกุนซือฝีมือดีนะครับ เก่งมากๆคนหนึ่งของยุโรปเลยแหละครับ โดยเขาโด่งดังจากการคุมทีมในสเปนกับทีมอย่างเซบีย่ากับการพาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สามสมัยติดต่อกันครับ ก่อนที่จะไปคุมเปแอสเชแล้วก็อาร์เซนอลตามลำดับ คือช่วงเวลาของเขากับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ดีนักนะครับ หลังจากที่เขาโดนอาร์เซนอลไล่ออกเนี่ย หลายคนคิดว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะรับงานกับทีมใหญ่อีกแล้ว กับผลงานก่อนหน้านี้คือว่าฝั่งทีมใหญ่ก็ต้องคิดหนักนะครับ จะเอาอูไนไปคุมเนี่ยจะเป็นยังไง ผลงานที่เปแอสเชก็กลางๆ อาร์เซนอลก็ทำได้ไม่ค่อยดี แต่โอกาสของอูไนมาครับแต่ว่าเขาอาจจะต้องลดระดับลงสักหน่อย บียาร์เรอัลเป็นทีมกลางตารางของสเปนที่ติดต่อเข้ามาและเขารับงานทันทีครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นฤดูกาลแรกที่อูไน อาเมรีได้โชว์ฝีมือครับ ช่วงแรกนี่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ อยู่ในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกกำลังไปได้สวยครับ แต่มาตกม้าตายตอนท้าย จนพวกเขาจบอันดับที่เจ็ด ในลาลิก้าสเปน แต่มันก็มีเหตุผลนะครับ ที่จะตกไปถึงระดับนั้น เพราะว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูกาล การลุ้นแชมป์ยิ่งหนักขึ้นครับ บียาร์เรอัลของอูไน อาเมรีผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศของยูโรปาลีกครับ ถ้วยอันดับที่สองของฟุตบอลยุโรป โดยพวกเขาผ่านทั้ง เรดบูลซาลซ์บวก ดินาโมเคียฟ ดินาโมซาเกร็บ และอาร์เซนอล ทีมเก่าของอูไน เอเมรีเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศครับ ไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นคือโอกาสครับของอูไน เอเมรีที่จะจารึกหน้าประวัติศาสตร์ว่าเขาคือหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดตลอดกาลของประวัติศาสตร์สโมสรของบียาร์เรอัล เพราะว่าทีมทีมนี้ครับไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรจริงจังเลย แชมป์ลีกก็ไม่เคยได้ อย่างมากครับก็คืออินเตอร์โตโต้คัพในปี สองพันสาม และปี สองพันสี่ นอกนั้นไม่มีอะไรติดมือเลยครับ ยูโรปาลีกเนี่ยแหละครับ จะปักบียาร์เรอัลเอาไว้ในหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ฟุตบอล ว่าพวกเขาก็เคยได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยของยุโรปเหมือนกัน สุดท้ายพวกเขาทำได้ครับ จากการดวลจุดโทษ อูไน เอเมรีพาบียาร์เรอัลคว้าแชมป์ยูโรปาลีกสำเร็จ และนั่นทำให้กลายเป็นแชมป์ระดับทวีปถ้วยแรกครับของสโมสรนี้ มันทำให้พวกเขาได้เข้าร่วมศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีครับ แม้ว่าในลาลิก้าจะไม่ได้จบท็อปโฟร์ก็ตาม แชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ พวกเขาอยู่ในกลุ่มที่มีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อตาลันตา พวกเขาสามารถจบอันดับที่สองได้ครับ โดยแต้มห่างอันดับที่หนึ่งอย่างแมนยูที่มีโรนัลโดแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับ ก่อนที่จะจับสลากมาเจอกับยูเวนตุส ในนัดแรกของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ หลายคนเนี่ยมองข้ามพวกเขา และเห็นชัดว่าไอ้ม้าลายน่าจะเข้ารอบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะหลังจากที่ยูเว่ครับทำการซื้อดูซานวาลาวิช ยอดกองหน้าดาวรุ่งมาร่วมทีม แต่ว่าบียาร์เรอัลไม่แพ้ยูเว่ทั้งสองนัดครับ และในนัดที่สอง พวกเขาบุกไปเอาชนะยูเวนตุสได้ศูนย์ต่อสามครับ ส่งม้าลายกลับตูรินยาวๆ บียาร์เรอัลจะเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายครับ เป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษ ต้องขอบคุณนักเตะในทีมครับ และความยอดเยี่ยมของอูไน อาเมรี นี่เรียกได้ว่าเป็นยุคหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ของบียาร์เรอัลอย่างไม่ต้องสงสัย แชมป์ก็ได้มาแล้ว และผลงานที่ยอดเยี่ยมในบอลยุโรป ด้วยฝีมือของอูไน อาเมรีครับ และเพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องราวนี้ คิดว่าบียาร์เรอัลของอูไนยอดเยี่ยมหรือเปล่า คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ